ให้ อู้
โอ้
มาเร็วมา
ขี้ตมแล้ว
โอ๊ยได้แน่ได้แน่ ว้า ได้แน่
โซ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 ้
เอ
ลูกขี้ตมออกลูกขี้ตมออก
ได้เราโอ้ตัวใหญ่อยู่เอาล่างนี่
แล้ว
สองตัว
สองตัว
เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยมันจะคิดว่างี้
ลงไปจับปลานะเพื่อนแนะ
เออ
ปู่สิลงแนะ
เออ ลงบ่บูลงบ่ได้ดอกขึ้นบ่ได้
<laughs> ลงได้
ลงแล้วสิขึ้นบ่ได้
ลงสิขึ้นบ่ได้เพราะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยอู้ตัวใดกะปุยลุยอยู่จ้านี่จ้าสวัสดีจ้า
เออ
พี่น้องพวกกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าคลิปนี้มาเฮามาเอ็ดอีหยังกันคลิปนี้
อ่า สูบสูบปลาสูบปลาอยู่หนอง
มื้อนี้ สูบสูบปลาอยู่หนองสระ
เออหนองสาน้อยๆเองดอก
<laughs>
สูบแป๊บเดียวก็ก็สิได้อยู่ติ
แม่นจ้ะ
ปลาก็สิมีอยู่นั่นล่ะเดี๋ยวเบิ่ง
แม่นแต่มาลุ้นกันเนาะว่าสิหน่อยหลายส่ำใด
อืมอืม
สิลงไปจับปลานะเพื่อนแนะ
เออ
ปู่สิลงแนะ
เออ ลงบ่บูลงบ่ได้ดอกขึ้นบ่ได้
<laughs>
ลงแล้วสิขึ้นบ่ได้
ลงได้ ลงสิขึ้นบ่ได้เพราะ
เออ เร่งเร่งกันอีกนะอ้าย เร่งกันอีกแน่
ตอนนี้ก็ ใช้
มันคันบ่เร่งมันดูด
อืม
เร่ง
เจ้าเจ้าถามมันเล่นโลดเวลาน้ำเก่งแล้วมันสิควันลงเครื่อง
มันบ่ขึ้นมันบ่ต่ำเด้มัน
บ่ว่าต้องเล่น
บ่เร่งก็บ่ขึ้นแล้วถ้าบ่ขึ้น ลองดูถ้าไม่เร่งก็ไม่ขึ้น
ลองดูลองดูเออ มามาลุ้นนำกันพ่อพี่น้องตอนนี้
มาลุ้นนำกันเบิ่ง
แม่นจ้ะว่าสิหน่อยหรือสิหลายส่ำใด
เออ อืมมันสิน้อยสิหลายปานใดปลาอยู่เนี่ย
น้องเดิมน้องเดิมปีที่แล้วถ้ามันไผจำได้ที่น้องอิ๋วกลับมา
เออแม่น
เนี่ย น้องเดิมเนี่ยจ้ะพ่อพี่น้องที่ปีที่แล้วเรามาจับปลานิลกัน
เออ
ปีนี้บ่รู้ว่าจะมีปลาอีหยังแหน่ก็มาลุ้นนำกันสิหน่อยสิหลายส่ำใด
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วมีปลานิล ปลาขาวปลาช่อน
แม่นจ้ะ
หลายอย่าง
มีปูมีกบไปแล้ว
เออมีปูมีกบ
มาเบิ่ง
ทุกอันเออตัวแนว
ว่าปีนี้กับปีที่แล้วของ
เออ
มันสิอันใดสิหมานกันกัน
มันสิติดกันบ่
<laughs>
ปลาหนองเดียวของเก่านี่ล่ะ
แม่นจ้ะมาปีใดก็สูบอยู่หนองเดียวนี้
มาแม่นก็สูบอยู่หนองเดียว หนองใหญ่สูบบ่ได้ดอกบ่บก
<laughs> มัน มันหลายโพดน้ำหลายโพด
อืมมันน้ำหลายโพดสูบสามมื้อสามคืนก็ยังบ่บกอยู่
อืม
สวัสดีครับ สูบน้ำครับผมสูบน้ำ
สูบน้ำเอาปลา
เอาปลาน้อยบวกน้อยๆข้างทาง
บวกนี้เอาทุกปีเนาะปีที่แล้วก็บวกนี้
แม่นทุกปี
ใจก็บ่กินเด้อ
ปีไก่ นี่จ้ะ
ปลาน้อยเต็มเลย
มาลุ้นนำกัน
น้ำกัน คนหนากุ้งทั้งกุ้งทั้งปลา
หอยเป็นหรือตายแล้วนั่นคือหน่วยใหญ่ดีแท้ยังเป็นอยู่บ่
นี่ได้
หอยใหญ่บ่
ตายแล้ว ตายแล้ว
ตายแล้ว
นี่ได้วะ
มีมีโดดเต็มเบิด มีกุ้งอยู่พอได้ก้อยอยู่ไหมล้างน้ำสมัยก่อนน้ำเท้า อยู่เขาเดี๋ยวออกมาเนี่ย เยี่ยมเยี่ยม ปลาตะเพียนมันมีปลากลาง
จังเงินคือลงคลิปมื้อนั้น จับปลามึงจับปลา เออปลา เอาลงเกียกตมมึงกันนะ
ผู้บ่าวตกขี้ตมแล้วพ่อพี่น้อง
เอากับผู้ เอากับผู้ตังน้ำเหมือน เอากับผู้ตังน้ำเหมือน
มันไหนโอ้โห ไอ้ไงอยู่น่ะ
เก่งเห็นแล้ว
พอไงบ่
นี่นะมันปัญหามันวิธีเหรอแต่ตอนนี้ มันมีความ
โอ้โหฟังตรงนี้ โอ้
แห้งแล้วบัดนี้ อ้าที่ใดละบัดนี้ปลา <laughs> โดดด้องๆเลยปลาน้อย
ต้องไอ้ต้อง
แล้ว
มุดขี้ตมปลาใหญ่
ปลา ต้นยักษ์ต้นยักษ์ ต้นยักษ์ไปแล้วต้นยักษ์ น้ำมันสิไหลลง พุ่งดังๆ
นั่นแหละ
กุ้งหิ้วตอนนี้
มาเดี๋ยวตักเอาปลาซิวก่อน
คนน่ะปลาซิวฟงลงๆอู้ปลาซิวหลายอยู่
โอ้ยโดด
อืมอย่าไปยัดขี้ต้มหลายเอาตกมาข้างบนก็ได้ดอกลูก
อืมค่อยๆส่วนเอาข้างบน
เออค่อยๆส่วนเอา
พูนเห็นบอก
นั่นน่ะส่วนเอาทีละน้อยละ
ขึ้นหัว
ตกขาไปอีกเลยไอ้
น้อยมันไหลลงมาล่ะส่วนเอาเออนั่นน่ะเออมันก็เต้นลงมาอีก
โอ้ก็ช่วยไปมันด้วย
อืมเห็นไหมอู้หลายขนาดเลย
ช่วยมาก
ปลาซิว
เอาผ้ามาละแก้ผ้ามาสิ
แตกหนีแล้วตัว
ปลาซิวน้อย
ไม่ยังไง ต่อเอาเตาสิ
<laughs> เต่าหรือตาภาพ
เต่า
เต่า เต่าน้อย
เอาตีขึ้นมากเลย
เอาเร็วๆมันโดดออกเบิดแล้วหัน พุ่นปลาซิวยังเต็มอยู่ <laughs>
ว่าไง
ขี่จีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง
จม เกือบหายเลยแม่ง
เอาฟิวขับมาเฮ้
เอาขึ้นมาเก็บไอ้
นะ
เอาเร็ว เห็นไหม <laughs> นี
ตามอยู่เทิงไป่แล้ว
ปลาข้อ
อยู่ใต้มันก็ว่ามีมันหลุดไปเลย
เออ มันขึ้นมาแล้วบัดนี้หันเปิดจังสิแหละ
เอาสิขวดขึ้นยังสี่เลยแบบนี้ ต้องใส่สวิงเอาฟิล์มจัด
อืม โยนขึ้นมาเลย
เอานะ
โอ้ย เข่าพอดีเลย
อืม
ว้ายตัวบักใหญ่ <laughs> เอาจีจี้เอา
พอไง
ข้อใหญ่แบบข้อใหญ่
อืมจีจี้สนใจ
โอ้จับปลาคอกันนะพูดอะปลาคอใหญ่ ตัวมันเริ่มเทิมเลยในก็หนาคอยอยู่
ใหญ่สุดในบ่อแล้ว
ใหญ่สุดในบ่อแล้วตัวเนี่ย
นี่สุดในบ่อ
ยังยังน้องอิวเห็นตัวใหญ่ๆอยู่ตรงกลางเผื่อเดี๋ยวค่อยลงไปงมเลาะขอบเอาก่อนบ่
เอาไหลขังเครื่องก่อนครับ
โอ้มีปลาเข็งด้วย
มันน้อยๆเนาะมันโบน้อยๆค่อยๆนั่นไป
อืม
ค่อยๆเปิดค่อยหาไป
นั่นน่ะเขียดหน่อยไปยัง
งมเลยน้ำหนองน้ำน้องอิวเห็นน่ะ
มันเต็ม
น้องอิวเห็นมันมุดเข้านั่นแหละหาเบิ่งสองโตพุ่นเด้
ไปไหนเลย
ตรงทางเต้
เนี่ยลองงมเบิ่งมันอยู่ในขี้ตมนั่นแหละเด้อปลาข้อเด้อ
นี่เดี๋ยวเขียดหน่อยเห็นไหมไล่พอเยอะพอเยอะเห็นไหม
ไว้ตั้งแต่ มาจับอยู่บวกนี่นี่ได้
นั่นแหละ
ได้เป็นตุ่มนี่นี่
ว้ายว้ายว้ายไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวนี้มันไปอยู่ในผมอยู่นี่
นั่นเด
โอ้ยตัวสำนันล่ะ
้
นิ่ม
ตัวหนึ่ง
แล้ว
เน่ สองตัว
สองตัว
โอ้ตัวบักนี้
ตัวบักใหญ่
ปลาคอใหญ่
โอ้ปลาข้อใหญ่
ตัวคอยใหญ่
ตัวเย็นมันเลย
<laughs> ไปเอาไปใส่ถังก่อน
ตัวซ้ำแขนเลย
<laughs> แขนจีจี้ <laughs> หมายถึงแขน
ถังไปน้ำนะลูก
เอาถังไปน้ำ
จีจี้โอ้
ไปบ่ยัง
ไม่หวานกี่ตัว
เออ
คุณเอาวิวนี่นี่พอแล้วเออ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 
เอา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  เร็ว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 
โอ้ยมันจะสิทธิ์นี่
จับเอาเลยปลาคอน่ะเออ
ว้าวนี
เออ่ใหญ่สุดแล้วเนี่ยบวกเนี่ย โอ้ยยังจับตันไหนอยู่ อืม
เห็นแต่ฟิว
บัวอะไรเหรอ
กลับมาปลดกลับหัวปลดเออ
เออ
โอ
อะไรวะ
้
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
ยังไง
ปลาเข็งน้อย
อีเข็งอีเข็ง
เราเอาไปเบ็ด
นั่นน่ะปัดเอาปลาซิวทำไง
เออมันบืนมาน้ำน้ำน้ำลวดมามันก็มา
เห็นใหญ่บ่
ปีไก่กันแท้
โอ
ฝนแห้ง
ขาดนั่นปลานี้
้ยเป็นตามันคักเนาะ
ไง
เข็งใหญ่ครับ
ปีไก่กันแท้ขาดมันยัง
ไปปิ้ง
ตัวใหญ่
ปลาอันนั้นหลาย
เป็นตามัน
ใหญ่กว่าหมูเด้เนี่ย
ใหญ่กว่าหมู่เราในสระนี่
ไงกระมู
ได้บวกเนี่ย
ไงกระมูแล้ว
ใหญ่สุดสำนีละ
เออ
ไงสุนี้
ปลาเข็งนะเนาะสัมพอดีรุ่นพอดีมันมัน
เนียนพอดีมัน
ก็ฟิว
ปลาคอใหญ่
โอ้โห ปลาคอใหญ่
หางวิทย์
ใหญ่สุดแล้ว
นั่นเห็นบ่ นานๆทีโอ้ โว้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  ขี้ต้มดุดเข้าตาเด้อ
ปลาเข็งใหญ่
สาน้ำนั่นเบิดน้ำ
เอ อได้แต่ปลาเข็งใหญ่
ตัวใหญ่มาแล้ว
โอ้ยหมันตาปลาเข็ง
ตา เตรียมรับเด้อ
ปลาคอคือประมาณวะ
เดี๋ยวปลาคอมันจะมาเดี๋ยว
โยนมา
บักฟิล์มก็หมาแต่ปลาเข็งไง ข้างหลัง
อีหยังอีหยัง
บิ๊กเหรอไอ้บิ๊กเหรอ ไอ้ยะไอ้บิ๊ก
ใหญ่ใหญ่สุดในบ่อแล้วบ่นี่
นี่สุดนี่สุด
เอายังปลาดุก
โอ้ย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 
โอ้โหโชว์แล้วโชว์แล้ว
มามามา
ปลาดุก
ปลาคอปลาคอ
ปลาข้อใหญ่
โชว์ไง
โอ้
โว้
ยมาเร็วมาเร็ว
เอาจับจับจับ
โอ้
หลุดกี่ตมแล้ว
โอ้ โอ้โอ้
หน้าเปียกบ่ได้
โอ้โอ้โอ
โอ้ย้ได้แน่ได้แน่
โอ้
ไอ้สิได้บ้านนี่
ได้แน่
โซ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 ้
เอ
ลูกขี้ต้มออกลูกขี้ต้มออก
ได้แล้วโอ้ตัวใหญ่อยู่เอาล่างก่อนล่างก่อน
ลูกขี้ต้มลูกขี้ต้มออก
โอ้ยเกี่ยวกับตรงนี้ว่าเลยมันอยู่ลงน้ำหมดเนาะหมด
โอ
โซโซโซ้
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ไงไงไง
ใหญ่สุดแล้วตัวนี้ ไปขึ้นไป ไม่เอาขึ้นไปดีๆเด้อ
ปวดขี้ต้ม
เออหลายคนเออ
จะกัดหลายคน
เต็ม
ตัว
ป่าตัว
กำเลยค่ะพี่น้องเต็มกำเลย
ใหญ่เด้อ อืมได้ตัวนี้เราพอต้มเลย
มาแล้วเด้ปลาคอใหญ่มาแล้ว
มาแล้วปลาคอ
มาอีกแน่
มาอีกแน่
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อยู่ในหันละมันอยู่ในตมหันละ
อยู่หันละมันอยู่หันละดิ
มาแล้วมาแล้ว
มันอยู่ในตมหันละ
เอาเอาชนตูดกันแหละบัดนี้เอามาพี่น้อง
อยู่ในตมในบวกนั่นเหรอ
สองแฝด เพิ่งอะนะ งมปลาชนตูดกัน
คู่แฝดนั่นเนาะ
ไม่ในห้อย
ตั้งนี่หาไปแล้วมั้ย
ได้ละบ่
ไปแล้ว ปลาดุกมาแล้วจ้า เห็นอยู่ตัวเดียวนี่ละนี่
ตามหาอยู่ตั้งนาน
ตามหาอยู่ตั้งนาน
มาใกล้ๆหน่อย
บ่หามันผมจะไปจัง
โอ้
เบิ่งสอดบาทเดียวได้บักหลายป่า
มันอยู่ในผาสอนอยู่แล้วหรือเปล่า
<laughs> เก็บใส่อย่างเดียว
เออให้เอาไปเทก่อน
บ่เห็นดอกอยู่ใน
อยู่ในขี้ตม
ที่จม
กำมาเลย
อันว่ากำขึ้นมา
เอาส่วนเอาปลาซิวให้นี่ อยากได้ปลาซิว
โอ้ปลาคอใหญ่อีกแล้ว
โอ้
อยู่มัด ปลาคอใหญ่ โอ้ยใหญ่อีกแล้ว
พอนี่อีกแล้วโยนมาพี่
พอได้ม้วนๆเนาะ
หนึ่งสองสามบุ๊บบุ๊บ
เออ โอ้ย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 
โอ้ยลงขี้ตมอีก
มาลงใจ
ลงจ้อย
มาตั้งไกลได้เพื่อน้ำบ่อนี่นี่ฮะ
มาตั้งไกล
คือบ่มีตัวสำแข้งให้แน่
เนาะ
ลูกหลานมาไกลเด้
มันเป็นต่าง ลูกหลานมาไกลๆเอาใหญ่ๆมาให้แน่
ครับเออ
โอ้ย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  จับให้ถึกละแม่ ที่ใดล่ะ
โอ้
อ้า
เออมึงขึ้นมาพี่แล้วมึงเสร็จตัว
ย ปลาคอน้อยกับจับพอแหงอยู่
หัวใหญ่
เอาเอาอันสวิงไปปัดเอาไปนั่นให้แม่
ปลาปอน้อยก็จับ
นี่
นะ
ปล่อยปลาปอใหญ่ก็จับแห้ง
พอได้จับม้วนๆเนาะ
จับมันมวน
อืม มาใส่เสียบังดูหน่อยหลายสำเร็จแล้ว
เออได้
โอ้
เอา
หลายเติบอยู่
ตาเฮาก็ได้หลายแล้วตัวนี้
เออนั่นน่ะเอาวิ่ง
โอ้
คุณน่ะ
ปัดเอาปลาซิวให้แม่น้ำไง
จับไปเรื่อยๆแต่ว่าพี่น้อง ได้หลายแล้วเด้อ
ฟิวขั้นในขวดขีดตมอยู่เอาฟิวมาขวดเอานี่
เอาหัน
มาดิ้นอีกแล้วดิ้นก็นั่น
เห็นปะ เออมาเมียนมาเมียนนั่นละนั่นละมองหันละเออนั่นละ
นั่นไงนั่นไงเห็นแต่หางเห็นไหม
นั่นไง เห็นปะเออ
ดุกปลาดุก
ส่วนขึ้นมาส่วนจังขี้ต้มนั่นแหละ
ปลาดุก
เอาหญิงอ่ะมาส่วน
เออ
โอ้ยตัวใหญ่อยู่เด้ อ
ระวังมืออย่าจับหางอย่าจับหางปลาดุก
จับหางลงไปบอกเลยจับหางคนนี้
เอาเสาซุนเอาซุนเอา
ก่อน
เออ
เออ
พอแล้ว
ปลาดุกมันอยู่ในบ่วงในอ้ายเลย
นี่บวก
ยิบเอา
ผลงานของเราวันนี้อาปู หลายบ่
เออหลายเติบอยู่ได้
เออ
บ่
หลายเติบอยู่ได้เหรอ
สิบ่ได้กิโลอยู่ติ
หลายเติบอยู่นี่จ้ะเอาไปต้มก็ได้หม้อบักใหญ่นึ่งคนตัวนี่จ้ะ
เออต้มเบิดแล้ว
เอา
เอาพี่น้อง
ปลาเข็ง
อืม พอได้ยาได้กิน
ปลาขึ้นมาอยู่นี่
พอได้ยาได้กินพอพี่น้องพอได้ม่วนนำกัน
พอ
ได้จับม่วนม่วนนำกัน
เมื่อนั้นเดียวเขามา
ไปเดี๋ยวเอาไปล่างแล้วก็ค่อยมาเบิ่งกันอีกทีว่าจะได้เมนูอหย่างกันแหน่เพราะว่าได้ทั้งปลาข้อปลาเข็งแล้วจ้ะ
ไฟเอาเลยเหรอ
ถามความรู้สึกก่อน เป็นจังใดแน่มาเพื่อสิ่งนี้
ม่วนบักคัก
<laughs>
แต่ว่าอัน อยากได้ปลาใหญ่ๆจักโตมัน
เอ้ยสำนี้ก็
พอได้มีแฮง
เออบ่เป็นหยัง
เมื่อกี้ก็ได้แล้ว
แน่นพอได้ม่วนๆก็พอแล้วแหละ
แต่หันบ่ได้จับ แม่นครับ
พอได้อยากได้กินไป
ทางนี้ทางนี้อีกน้องนึง
ขึ้นบ้านก่อนเด้อบัดนี้ เอาไปล้าง นี่แหละจะบรรยากาศบ้านเฮากะ ประมาณนี้ มาบ้านก็ได้ น้องอิ๋วมาแวะสารคามก่อนเพื่อสิ่งนี้เลยเด้อพี่น้องเอาสิพากันมาสูบน้ำสูบปลากันก่อน แบบนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับนครพนม อืม
โอ้งามเนาะงามเลย โอ้สวยสวย โอ้ โอ
อ๋อสะอาด้แล้ว
ปลาเข็งกับตัวใหญ่อยู่น่ะ
ได้ทั้งปลาดุกปลาเข็ง
อืม ปลาดุกปลาเข็ง ปลาดุกปลาหมอคนว่า
อืมผลงานมือนี่แหละจ้ะพ่อพี่น้องนี่ นี่ละ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยอู้ตัวใดก็อุ้ยลุยอยู่จ้า นี่จ้ะ ปลาซิวไปเก็บตอนจบนะจ๊ะ เอ้าวันนี้เดี๋ยวน้องอิ๋วพาทำเมนูอีกอย่างค่อยมาลุ้นกันอีกทีนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยแจ้งกันอีกที คิดว่าน่าจะได้เอาไปต้มปลากันได้ค่อยมารับชมกันคลิปต่อไปนะจ๊ะว่าสิพาทำเมนูอีหยังคลิปนี้ก็ลาพี่น้องก่อนกันละกันพาพี่น้องมาม่วนๆนะจ๊ะได้จับปลา อันสูบปลาเนาะนานๆทีได้มีบรรยากาศแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ต้องลาพี่น้องก่อนกันละกันน้องอิ๋วก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า